ฆะสิ้นสุดพรหมจรรย์ แต่ถ้าตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่เนี่ยเรายังต้องเกิดอีกแน่นอน ตรงนี้นะโยมมันจะทำให้เรานั้นเข้าใจว่าทำไมเราต้องทำบุญสร้างบารมี ทำไมเราจะต้องสะสมทรัพย์ภายในเพื่ออะไร แต่ถ้าวันนี้โยมไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีจริงวันนี้ไม่ต้องทำบุญโยม เพราะบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เราหาเงินอย่างเดียวก็พอแล้วหาความสุขสำราญชีวิตชาตินี้อย่างเดียวไม่ต้องไปทำบุญเพราะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแล้ว แต่ถ้าเรายังเชื่อว่าชาติหน้ามีจริง นรกมีจริงสวรรค์มีจริงนิพพานมีจริง นั่นแหละโยมเราต้องรีบทำความดี เพราะในขณะที่จิตละจากสังขารไปนี่จิต มีเพื่อนส่งไปสองสองคน เพื่อนในฝ่ายของคุณงามความดีเรียกว่าบุญกุศลเนี่ย ถ้าบุญกุศลมีมาก จิตของเราก็จะเดินทางไปสู่สุคติภพ มีตั้งแต่ภพมนุษย์ ภพสวรรค์ภพนิพพาน แต่ถ้าจิตของเราสมคบกับความชั่วมากเพียงใด ความชั่วเป็นเครื่องหนุนนำส่ง ดวงจิตของเราจะเดินทางไปสู่ทุกขติภพมีตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะต้องไปจุติไปเกิด หลังจากหมดกาลเวลาในสถานที่ที่เราจะไปเกิดแล้วก็เวียนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์บังเป็นสัตว์เดรัจฉานเวียนไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่มีวันจบสิ้น จนกว่าเราจะพัฒนาจิตของเราให้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นเรา สิ้นสุดพรหมจรรย์ บุญก็เป็นโมฆะบาปก็เป็นโมฆะนี่คือชีวิตของพวกเราอย่างนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยจะดำเนินชีวิตด้วยความประมาทไม่สนใจ ชีวิตของพวกเราตอนเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเปรียบไว้อยู่เหมือนเอาไม้กรีดบนผิวน้ำ เหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้าเหมือนงูแลบลิ้น ทำไมเขาเปรียบอย่างนั้นโยมก็มันแป๊บเดียว ฟ้าแลบเนี่ยแป๊บเดียวเอาไม้กรีดบนผิวน้ำมันตั้งอยู่ได้แป๊บเดียวมันก็กลับสู่สภาพเดิม เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต การหาทรัพย์มีอยู่สองอย่างอยู่ทรัพย์ภายนอกก็คือเงินทอง อะไรต่างๆที่เราหากันมาใช้จ่ายทุกวันนี้ก็เรียกว่าทรัพย์ภายนอก ทรัพย์อีกอย่างเรียกว่าทรัพย์ภายในซึ่งเป็นอริยทรัพย์เป็นสิ่งสำคัญ การสวดมนต์ไหว้พระการรู้จักสมาทานศีลการดำเนินชีวิตอยู่บนกรอบของศีลนั่นแหละคืออริยทรัพย์อันสำคัญ เดี๋ยวนี้เราละทิ้งขุมทรัพย์สามขุมทรัพย์หลักๆในครอบครัวกันหมดโยม คืออะไรบ้างขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ที่หนึ่งก็คือการกราบพระสวดมนต์อย่างน้อยๆวันละ สองรอบ ขุมทรัพย์ที่สองก็คือการกราบพ่อกราบแม่ก่อนหลับก่อนนอน ขุมทรัพย์ที่สามก็คือเราลืม กราบครูบาอาจารย์ของเราก่อนหลับก่อนนอน เมื่อสมัยก่อนก็ถือการกราบพระไหว้พระห้าครั้งกันเป็นนิจ ครั้งที่หนึ่งกราบพระพุทธครั้งที่สองกราบพระธรรมครั้งที่สามกราบพระสงฆ์ ครั้งที่สี่กราบครูบาครั้งที่สี่กราบบิดามารดา ครั้งที่ห้ากราบครูบาอาจารย์ วันนี้โยมใน ลานพระบาทไหนเรามาประเมินกันหน่อย ว่าใครยังถือปฏิบัติ กราบพระห้าครั้งทุกวันบ้างยกมือโยม ยกให้สุดแขนเลยนะโยมนะไม่ต้องอายใคร นี่คือแบบอย่างที่สำคัญที่เราจะต้อง อนุโมทนาสาธุ เอามือลงโยมนะมีอยู่ตรงนี้สองคน วันนี้ถ้าหากว่าถามเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะอยู่ที่ไม่น่าจะถึงสามเปอร์เซ็นต์โยม เพราะฉะนั้นนี่คือความเสียหายที่เราชาวพุทธปล่อยปละละเลย กิจวัตรบทบาทหน้าที่ของพวกเรา วันนี้ถ้าพ่อแม่ไม่รู้จักกราบพระไหว้พระไม่รู้จักกราบ พ่อกราบแม่ของตนไม่รู้จักกราบครูบาอาจารย์ของตนให้ลูกเราเห็น ลูกเราจะมีศาสนาได้อย่างไรโยม ลูกเราจะมีความเข้าใจเรื่องของคุณของพ่อแม่ได้อย่างไร ลูกเราจะมีความรู้เรื่องของคุณของครูบาอาจารย์ได้อย่างไร เราทิ้งคุณธรรมที่น่ากลัวกัน คนเราโยมถ้าอยากจะรู้ว่าเราเป็นคนดีหรือเปล่า ต้องดูที่ ความกตัญญู นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความเป็นคนกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีแล้วอะไรละโยมเป็นเครื่องแสดงถึงความเป็นคนกตัญญูกตเวที บัณฑิตโบราณวางหลักตรงนี้เอาไว้ตั้งแต่ตื่นนอนมาตื่นนอนมาตอนเช้ากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบบิดามารดากราบครูบาอาจารย์ เรากำลังแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณต่อพระพุทธศาสนา รู้คุณต่อบิดามารดารู้คุณต่อครูบาอาจารย์ ก่อนหลับก่อนนอนเราก็ต้องระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยด้วยการกราบพระไหว้พระสวดมนต์ ทบทวนศีลของตนว่า ศีลห้าประการนั้นนะวันนี้เรายังคงปฏิบัติได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์หรือเปล่า พร้อมกันนี้ก็ต้องกราบคุณพ่อคุณแม่กราบคุณครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นต้องขอฝากนะโยมนะ เรื่องของการกราบพระห้าครั้งให้พวกเราทั้งหลายต้องกลับไปฟื้นฟูให้มันเกิดขึ้นในสถาบันครอบครัว พระเดชพระคุณท่านพ่อทำโครงการนำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานให้ครัวเรือน ปัจจุบันมีหนังสือแจกอยู่ที่กองบริการ โยมลองนำไปศึกษาไปอ่านดูว่าพระเดชพระคุณท่านพ่อท่านมีวิธีการอย่างไร ที่สำคัญโยมสามสถาบันหลักของสังคมจะมั่นคงอยู่ได้ ต้องอาศัยสถาบันครอบครัวเป็นหลัก วันนี้ความเป็นหัวหน้าครอบครัวของเรางอนแง่นคลอนแคลนไม่มีข้อวัดปฏิบัติที่ถูกต้อง ลูกหลานเราจะไม่มีแบบอย่าง ต่อไปลูกหลานของเราจะกลายเป็นทีวีสรณังคัจฉามิ คอมพิวเตอร์สรณังคัจฉามิกันหมด ดูทีวีตั้งแต่เช้า กลับมาบ้านก็เปิดทีวีดูจนหลับ ลูกหลานของเรายุคใหม่ก็อยู่กับคอมพิวเตอร์จนหลับ เราจะไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งกันอีกต่อไป ชีวิตเราจะเดินไปสู่ความหายนะ ความที่เราเป็นชาวพุทธนั้นโชคดีแล้วโยมเพียงแต่ว่าเรายังเป็นเพียงชาวพุทธที่เหมือนมดแดงเฝ้ามะม่วง เหมือนทัพพีอยู่ในหม้อแกงไม่รู้จักคุณของพระศาสนาที่แท้จริง ไม่รู้จักนำเอาความดีของศาสนามาเป็น แก่นในการดำเนินชีวิต วันนี้เราทิ้งขุมทรัพย์สามขุมทรัพย์เราไปอย่างน่าใจหาย เพราะฉะนั้นกลับไปเปิดขุมทรัพย์นั้นสมัยอยู่ โยมทั้งหลายขึ้นมาเขาคิชฌกูฏเนี่ยเพราะรู้ว่าหลวงพ่อเขียนเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง อยากจะมาพบมาเห็นมากราบมาไหว้หมดค่ารถกันหลายพันบาท แต่ถ้าหากว่าจะมาถามกันตรงๆว่าพ่อแม่กับหลวงพ่อเขียนนี่ใครดีกว่ากัน บัณฑิตก็ต้องยืนยันว่า พ่อแม่ของเรานั่นแหละดีกว่าเพราะอะไรอยู่เพราะบิดามารดาเป็นพระอรหันต์ของบุตร บิดามารดาเป็นพรหมของบุตรบิดามารดาเป็นบูรพาจารย์ของบุตรบิดามารดาเป็นเทวดาของบุตร เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่รู้จักว่าพ่อแม่เรามีคุณอย่างไร แล้วเราจะไปเริ่มต้นความดีกันตรงไหนอีก ปกติถ้าอาตมาเจอใครเจอใครพูดอย่างนี้ว่า ฉันนี่เกิดมาในที่มีทรัพย์สมบัติมีอยู่มีกินทุกวันนี้ เพราะว่าฉันหามาด้วยลำแข้งของฉันพ่อแม่ไม่เคยมีสมบัติให้ฉันสักกระแดง ถ้าใครพูดออกมาในลักษณะนี้เนี่ยอาตมาถือว่าคนนั้นคือคนชั่ว ไม่ควรคบ เพราะแม้แต่คุณความดีของพ่อแม่คุณยังไม่รู้จัก ยิ่งก็ใครมาบอกว่าพ่อแม่ตนเองไม่ดีในสายตา มันมีความรู้สึกเสียใจแทนเขาว่าเขาไม่รู้จักคุณของพ่อแม่ของเขาจริง พ่อแม่เนี่ยโยมยังไม่ต้องพูดถึงทรัพย์สมบัติ สิ่งแรกที่ท่านให้เรามาเราก็ชดใช้ท่านไปหมดแล้วนั่นก็คือชีวิตนะโยมนะที่เรามีความสุขมีการศึกษามียศถาบรรดาศักดิ์มีทรัพย์สมบัติมีความสุขได้ทุกวันนี้มันมาจากเรามีชีวิต ลองเราไม่มีชีวิตสิโยมทุกอย่างก็จะเป็นโมฆะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พ่อแม่ให้แก่เรามาคือชีวิตนั่นมันก็ไม่มีอะไรที่จะไปตอบแทนท่านได้ ยังไม่ต้องไปถามว่าท่านเลี้ยงดูเราหรือเปล่าท่านมีทรัพย์สมบัติให้เราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องช่วยกันกลับไปทำหน้าที่เป็นแบบอย่างให้ลูกหลานของเราได้เห็นกัน พร้อมกันนี้โยมสิ่งหนึ่งที่ต้องขอฝากบทบาทหน้าที่ของความเป็นลูกผู้ชายชาวพุทธ นั่นก็คือการบวชทดแทนคุณบิดามารดาบวชทดแทนคุณพระพุทธศาสนา ที่อาตมากล่าวถึงชีวิตว่าชีวิตของเราไม่มีวันตายจิตของเราไม่มีวันตาย จิตจำเป็นต้องอาศัยบุญ วันนี้โยมเรามีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว เราไม่เอาบุญใหญ่เราจะไปเอาอะไรอีกโยม เงินทรัพย์สมบัติโยมมันจะส่งโยมได้แค่โรงพยาบาลหรือเชิงตะกอน เลยนั้นไปมันส่งไม่ได้ ให้เอาใส่ปากมันก็ไปไม่ได้เขียนเช็คเผาไปมันก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นบุญควรสะสมไว้ บัณฑิตโบราณจึงปลูกฝัง ความเป็นลูกผู้ชายชาวพุทธทั้งหมดไว้ว่า ถ้าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายชาวพุทธเมื่อมีอายุครบยี่สิบปีต้องถือบวช อย่างน้อยๆสามเดือนในช่วงเข้าพรรษาทดแทนคุณพระพุทธศาสนาทดแทนคุณบิดามารดา บุคคลใดที่มีโอกาสได้บวชลูกบวชหลานของตนอนุญาตให้ลูกของตนบวชเราจะได้รับอานิสงส์แห่งการบวชนั้นสามสิบหกกัป คนบวชเองก็จะได้รับอานิสงส์สามสิบหกกัป บุคคลที่เป็นญาติมีส่วนขวนขวายในการบวชย่อมได้คนละแปดกัป เจ้าของห้างร้านบริษัทที่เขาทำงานอยู่อนุญาตให้คนที่ทำงานกับเราบวชเราก็ได้อานิสงส์คนละแปดกัป ถามว่ากัปหนึ่งมันนานแค่ไหนอยู่ เขาอุปมาเหมือน ทำกล่องขนาดใหญ่กว้างสิบหกกิโลเมตรสูงสิบหกกิโลเมตรโดยสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอาเมล็ดแตงกวาตากแห้งแล้วใส่เต็มเขย่าให้แน่นปาดให้เรียบ ทุกหนึ่งร้อยปีหยิบออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ทุกๆหนึ่งร้อยปีจนกว่าเมล็ดแตงกวาจะหมดลงจากกล่อง นั่นคืออายุขัยของหนึ่งกัป ที่เราจะได้รับความสุขความสำราญความบันเทิง หลังจากที่เราละจากสังขารนี้ไปแล้ว เราไม่เอาบุญใหญ่ตรงนี้แล้วเราจะไปเอาบุญใหญ่ที่ไหนกัน พร้อมกันนี้โยมเราจะช่วยกันได้อย่างไรในเรื่องของการบวชทดแทนคุณบิดามารดาสามเดือนบวชทดแทนคุณพระพุทธศาสนาสามเดือน มันต้องเริ่มต้นกันตั้งแต่การปลูกฝัง บิดามารดาญาติปู่ย่าตาทวดต้องช่วยกันประคับประคองยืนหยัดยืนยันว่า ถ้าเรามีลูกมีหลานเป็นผู้ชายเนี่ยเมื่อครบอายุบวชต้องให้บวช และการบวชต้องขอฝากว่าไม่ใช่ไปรณรงค์การบวชนอกฤดูกาลเข้าพรรษา ใครก็ตามที่มักจะนำกันไปจัดประเพณีบวชนอกฤดูกาลเข้าพรรษา หรือบวชแล้วไม่อยู่จำพรรษาไม่อยู่สามเดือน การบวชอย่างนี้บางทีมันก็คือการทำหมันศาสนา นะโยมนะเพราะอะไรเพราะมันไปทำลายประเพณีการบวชสามเดือน ในช่วงเข้าพรรษาไป เดี๋ยวนี้ช่วงเข้าพรรษาหาคนบวชยากก็จะถือโอกาสบวชกันก่อนในช่วงนี้เริ่มบวช บวชกันสิบห้าวันแล้วก็สึกกันหมด ช่วงเข้าพรรษาจริงๆก็ไม่มีพระอยู่จำพรรษาในวัด พร้อมกันนี้โยมการบวชนอกฤดูกาลเข้าพรรษาเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีการศึกษาเล่าเรียนอะไร อย่างมากได้แค่ทำวัดสวดมนต์จะไปรู้อะไรเรื่องหลักเกณฑ์ของคำสอนในพระศาสนา แต่ช่วงเข้าพรรษานี่บัณฑิตโบราณก็ได้วางหลักสูตรของการศึกษาเล่าเรียนเอาไว้ครบ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ของลูกหลานทั้งหลายนี้จะต้องช่วยกันยืนหยัดยืนยันหน้าที่ตรงนี้ของเรา โยมสีกาทั้งหลายที่เป็นสาวๆก็เช่นเดียวกัน ก่อนที่เราจะมีครอบครัวเราต้องตั้งคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นสามีเรา ว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเราจะต้องผ่านการบวชมาอย่างน้อยๆสามเดือน ตลอดไปจนถึงห้างร้านบริษัทก็ควรที่จะต้องช่วยกันได้ ระบุคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาทำงานว่าจะต้องผ่านการบวชมาอย่างน้อยๆสามเดือนในช่วงเข้าพรรษา หรือถ้าเขาเข้ามาทำงานก่อนพอถึงการถึงสมัยได้เวลาของการบวชเราก็เปิดประตูเปิดช่องทาง ให้เขาได้มีโอกาสได้มาบวชทดแทนคุณบิดามารดาบวชทดแทนคุณพระพุทธศาสนาตามหน้าที่ ในส่วนของราชการก็ช่วยได้เช่นเดียวกันกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ารับราชการ ทุกแขนง ว่าจะต้องผ่านการบวชมาอย่างน้อยๆสามเดือน นี่คือสิ่งที่เราชาวพุทธทั้งหลายควรที่จะต้องให้ความสำคัญ และก็ควรในการที่จะต้องถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด เพราะไม่อย่างนั้นโยมเรากำลังทิ้งศาสนาของตน และเราก็มาบ่นว่าศาสนาเสื่อม ความเสื่อมมันไม่ใช่อยู่ที่ศาสนา ความเสื่อมมันอยู่ที่วัฒนธรรมประเพณีที่เราสืบต่อกัน ไม่สมบูรณ์ต่างหาก เพราะนั้นต้องขอฝากเอาไว้ในเรื่องบทบาทหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ ถ้าเราไม่ทำวันนี้ลูกหลานเราจะไม่มีศาสนา ฝากโยมไม่ลืม โยมอย่าไปเที่ยวโทษว่าใครจะมาทำลายศาสนาของเรา มันไม่มีหรอกโยม นอกจากพวกเราทิ้งศาสนาของตนเอง เอาล่ะก็ขอฝากบทบาทหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธในเบื้องต้น ให้โยมนำกลับไปประพฤติปฏิบัติ นะก็ขอฝากในส่วนนี้เอาไว้ ต่อจากนี้ไปจะนำโยมทั้งหลายกลับมาศึกษาประวัติ ความเป็นมาของสถานที่ ปีที่แล้วในโยมอาตมาอธิบายถึง